บนโซเชียลมีการแชร์ภาพพร้อมข้อความว่ากล้วยหอมสีฟ้า ชื่อว่าบลูจาวาเป็นกล้วยพันธุ์ใหม่ มีกลิ่นหอม รสชาติคล้ายไอศกรีม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท สอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาพืชสวน คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ที่เขาแชร์กันว่ากล้วยหอมสีฟ้าที่ชื่อว่าบลูจาวานี่จริงไหมครับ
จริงๆ อย่างในภาพที่เราเห็นนะคะ ก็คือจะมีกล้วยชนิดหนึ่งชื่อว่าบลูจาวาบานาน่านะคะ
เขาบอกว่ากล้วยชนิดนี้รสชาติคล้ายไอศกรีมจริงไหมครับ
อันเนี้ยจะมีรสชาติค่อนข้างจะเหมือนกับกล้วยน้ำว้าบ้านเรา แล้วก็บางคนบอกว่ารสชาติเหมือนไอศครีม เพราะว่าลักษณะของเนื้อค่ะ มันจะออกมีความเป็นครีมครีมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ถึงจะมีกล้วยที่ชื่อว่าบลูจาวาอยู่จริง แต่ภาพที่มีการแชร์กันนั้น เป็นการนำภาพกล้วยมาตกแต่งสีครับ
ภาพที่เห็นเนี่ยมีการตกแต่งภาพเพิ่มเติม จะมีภาพที่เราเห็นที่เป็นลักษณะเป็นทั้งเครือเนี่ยก็คือจะมีการเพิ่มสีเข้าไปให้มันดูเป็นสีฟ้ามากขึ้นนะคะ แต่กล้วยชนิดนี้เนี่ยในสภาพธรรมชาติจริงๆเนี่ยก็คือจะออกสี นวลๆนะคะ เนื่องจากว่าตัวผิวผลของมันเนี่ยจะมีเป็นลักษณะนวลเคลือบอยู่นะคะ ถ้าเป็นกล้วยบ้านเราเนี่ยก็จะคล้ายๆกับน้ำว้านวล
และมีกล้วยชนิดไหนในโลกที่จะมีเปลือกและเนื้อสีฟ้าแบบในภาพที่แชร์กันไหมครับ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าในสภาพธรรมชาติอะค่ะ โดยตัวเนื้อผลของกล้วยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อออกสีขาว เหลือง หรืออย่างมากก็จะเป็นเหลืองส้มนะคะ เมื่อสุกแล้วเนี่ยก็จะออกไปทางเหลืองอ่อน หรืออย่างมากที่สุดก็คือออกไปทางส้ม จะเป็นลักษณะสีแบบนี้มากกว่า เนื่องจากโดยปกติเนี่ยมันก็จะมีการสะสมของสารอย่างเช่นพวกวิตามิน A ต่างๆ ซึ่งสารพวกนี้ให้ลักษณะสีที่เป็นสีเหลืองอยู่แล้วค่ะ
แล้วถ้าผลไม่ได้เป็นสีฟ้าทำไมถึงเรียกกล้วยชนิดนี้ว่าบลูจาวาล่ะครับ
เนื่องจากว่าอย่างในสภาพธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เราเห็นนะคะ โดยปกติถ้าเราอย่างกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยหักมุกอะไรเงี้ยที่เราเห็นในสภาพธรรมชาติเนี่ย ตอนผลดิบเนี่ยก็คือเปลือกมันจะเป็นสีเขียวเลยใช่ไหมคะ แต่พอมันมีนวลเคลือบอยู่ด้านนอกเนี่ย มันทำให้ลักษณะเนี่ยออกเป็นสีเขียวเทาๆ ก็จะออกเป็นลักษณะแบบเทาๆฟ้าๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เขาถึงได้ใช้ชื่อว่าเป็นบลูจาวา
กล้วยบลูจาวานี้พบได้ที่ไหนบ้างครับ
ในทางอเมริกานะคะ ในฮาวาย แต่ว่าอย่างตอนนี้ก็มีคนที่นำเข้ามาปลูก แล้วก็มีการแพร่กระจายของพันธุ์เนี่ยไปในส่วนต่างๆของโลกเนี่ยค่อนข้างเยอะ
แล้วกล้วยบลูจาวานี่ถือว่าเป็นกล้วยที่แปลกกว่ากล้วยชนิดอื่นไหมครับ
ไม่นะคะ ก็เป็นกล้วยปกติทั่วๆไป เพียงแต่ว่าอย่างในกล้วยแต่ละภูมิภาคมันก็แตกต่างตามสภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศ แต่ถามว่ามันแปลกหรือเด่นกว่าไหม มันก็ไม่ได้เด่นกว่ากัน เพียงแต่ว่าพันธุ์นี้มันไม่มีอยู่ในบ้านเรา พอเอาเข้ามาบ้านเรามันก็คือกล้วยที่แปลก แต่ถ้าถามว่าถ้าอย่างสมมติว่าเราเอากล้วยเล็บมือนางบ้านเราไปปลูกในแอฟริกา มันก็จะเป็นกล้วยที่ไปแปลกในแอฟริกา มันเป็นลักษณะของความแตกต่างทางภูมิภาค ภูมิประเทศ ลักษณะแบบนั้นมากกว่าค่ะ
แต่หากอยากจะนำกล้วยบลูจาวามาปลูกในประเทศไทยก็มีข้อควรระวัง
ข้อควรระวังของการนำพันธุ์เข้ามาเนี่ยก็คือเนื่องจากว่ากล้วยชนิดนี้เนี่ยเวลานำพันธุ์เข้ามาเนี่ยบางทีลักลอบเข้ามาในลักษณะที่เป็นเหง้านะคะ อาจจะมีการนำเชื้อโรคต่างๆติดมากับตัวเหง้า หรืออาจจะเป็นแมลงต่างๆ ซึ่งอาจจะเกิดการแพร่ระบาดเข้าไปสู่สิ่งแวดล้อมได้ เมื่อนำชิ้นส่วนเข้ามาแล้ว อาจจะเริ่มปลูกโดยลองปลูกในกระถางดูก่อน จนต้นเนี่ยสามารถที่จะตั้งตัวได้ แล้วถึงจะนำลงไปปลูกในแปลง เพื่อให้กล้วยเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ก่อน
แต่สรุปแล้วที่เขาแชร์เกี่ยวกับกล้วยหอมสีฟ้าที่ชื่อว่าบลูจาวานี่เป็นยังไงครับ
กล้วยชนิดนี้มีอยู่จริงนะคะ แต่ว่าภาพที่แชร์ต่อกันมาเนี่ยค่ะ มันมีการบิดเบือนให้เกินจากความเป็นจริง รวมถึงข้อมูลที่แชร์ต่อกันมาเนี่ยค่ะ มันก็มีการบิดเบือนจากความเป็นจริงอยู่นะคะ
ภาพต่างๆที่แชร์ในโลกออนไลน์สามารถตกแต่งและบิดเบือนจากความเป็นจริงได้ ดังนั้นก่อนที่จะแชร์ควรจะตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ตรวจสอบข้อมูลให้ดี ให้แน่นอน เพื่อส่งต่อให้คนที่คุณรักนะครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม